รู้สึกว่ามันเยอะจังอะ ตักคืนได้ไหม <laughs> ทำขนมครั้งแรกไม่มีความรู้อะไรเลย เทคที่2เพื่อนๆเมื่อกี้มันไม่ได้ มันไหม้ แล้วเราก็จะไม่ตัดนั่นแหละ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาทำเมนูของหวานกันยอดฮิตใน TikTok เลยก็คือพุดดิ้งขนมปัง ใช่หรือเปล่า รู้สึกว่าจะใช่นั่นแหละค่ะ ก็ครั้งที่แล้วแบมโพสต์ลงในเฟซ EP 10 ไปเนาะแล้วก็ใครอยากให้ทำอะไรก็มาเม้นกัน ก็มีพี่คนนึงก็ส่งคลิปมาให้ ก็นอกจากตามใจปากตัวเองแล้วเราก็ตามใจคนดูด้วยนะ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะทุกคน ก็ขั้นตอนแรกของเรานะคะ เคี่ยวน้ำตาลก่อนเลย 4 ช้อนโต๊ะ
ไม่รู้ช้อนไหนก็ใช้ช้อนนี้แหละ
รู้สึกว่ามันเยอะจังอะ ตักคืนได้ไหม <laughs> ไม่ได้ก็ได้เลย แล้วก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อย ไม่ต้องเยอะ แบมใช้ไฟอ่อนนะทุกคน แล้วก็เคี่ยวให้มันเป็นสีน้ำตาลเลย เราจะใช้น้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลทรายขาวก็ได้ เท่าที่มี ไม่ต้องไปหาซื้อ มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วมันจะไหม้ไหมอะ <laughs> ทำขนมครั้งแรกไม่มีความรู้อะไรเลย เทคที่2เพื่อนๆเมื่อกี้มันไม่ได้ มันไหม้ แล้วเราก็จะไม่ตัดอันนั้นออกด้วยนะ จัดไปเลยจ้า 3 พอ สีดูเยอะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปไม่ต้องเยอะนะ นิดนึงพอ ตอนนี้คือเราใช้ไฟกลางเราไม่กล้า <laughs> ใช้ไฟแรง เรากลัวมันจะไหม้อีก แล้วก็คราวนี้ถ้ามันเปลี่ยนสีปุ๊บเราก็จะเทเลย เดี๋ยวจะเกิดอาการเมื่อกี้อีก ไม่อยากมีเทคที่3นะ
คน
ได้แล้วเราก็เทเลย เดี๋ยว
ได้แล้ว ก็เกลี่ยแบบนี้เลย อันนี้คือแบมเทช้าด้วยแหละ มันก็เลยไม่ลง
แล้วก็เราจะไปพักไว้เพื่อจะไปทำตัวพุดดิ้ง
รอ
มาถึงขั้นตอนที่เราจะต้อง ทำทุกอย่างให้มันเข้ากันแล้วนะทุกคน ทุก EP จะไม่เห็นหน้าเพราะว่าไม่มีตากล้อง
ไหนดิไหนดิไหนดิ
มีขนมปัง
คิดไหม
ฟาร์มเฮาส์
แต่คือคนตกคนตกแม่ก่อนแม่ก่อนแม่ก่อนคนตก
แบมใช้แค่ 4แผ่นนะ
คนตก
ฉีกลงไปเลย ชิ้นเล็กๆ เดี๋ยวใบพัดมันไม่ไหว
มาแล้วจ้า ไปเอามาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต่อไป ใส่นมข้นจืดหมดเลย
ส่วนนมข้นจืดที่เป็น แบบยืดๆอ่ะที่เราใส่ขนมปังอ่ะ อันนั้นแล้วแต่ความหวานของทุกคนเลย ส่วนอันนี้หมดกระป๋องหรือว่าจะครึ่งก็ได้
หมดละ ไข่2ใบ2ฟอง
แล้วก็กลิ่นใบเตยแบมไปหาซื้อวานิลาแล้วหาไม่ได้ หนึ่งฝาใส่ไม่เยอะ เรากลัวมันคาว เราก็จะใส่ ใครไม่กลัวคาวก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะทุกคน
และนี่ก็คือหน้าตาของน้องเมื่อยังไม่ได้ปั่น ปั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็เทใส่ น้ำตาลที่เราได้ตำมาเลย ช่วยใส่น้ำตาลไว้ เรียบร้อย เคาะเอาฟองออก รู้สึกว่ามันจะเยอะกว่าเดิมนะฟอง เอาไปนึ่งกันเลย
เอาไม้คุณ
ก็ตอนนี้นะคะ นึ่งแล้วรอประมาณ1ชั่วโมง แล้วแต่ไฟ เดี๋ยวมันจะไปเปิดดูเรื่อยๆว่ามันได้ตอนไหนเนาะ
1 hour later.
นี่ได้แล้วนะคะทุกคนก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยคล้ายๆไข่ตุ๋น อันนี้ที่เป็นรูๆก็เป็นเพราะว่า เอา ตะเกียบไปจิ้มมัน เพื่อจะเช็คว่าสุกหรือยัง สีจริงคือสวยมาก ก็หลังจากเอาขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน ใช้มีดเลาะข้างๆ แบบนี้เลย น่ะ ไม่ตรงด้วยนะประเด็น มันได้ไหมอ่ะ เราไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย ก็ใครจะทำนะคะ แนะนำไม่ใช้พิมพ์ มันจะแกะง่ายกว่า อันนี้แบบไม่มีพิมพ์ก็เลย ถ้วยก็ได้ แต่มันก็จะยากอย่างที่เห็น อ่ะ เละ 100% อุ้ยได้อยู่นะ ได้อยู่ เละได้เลย สวัสดีค่ะทุกคน นี่นะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาชิมรสชาติกันเลยดีกว่า นั่นแหละ ครั้งแรกกับการทำจืดมาก แต่มันก็เป็นพุดดิ้งอยู่นะ ก็เราเปิด Q&A ไว้ กะว่าอีกประมาณวันสองวันเดี๋ยวจะมาทำคลิปตอบกัน เดี๋ยวก็จะทำคลิปตอบไว้ ก็วันนี้แบบไม่พูดอะไรเยอะ เอาเป็นว่าใครที่จะทำตามก็ทำเลยง่ายๆ ถ้ามีอะไรในบ้านก็ใส่ไป พูดเหมือนทำอาหารเลยอะขนม <laughs> ก็อะไรที่ต้องซื้อก็ไปซื้อทำตามได้เลย ชอบหวานก็ใส่หวาน แต่อันเนี้ยจริงๆก็ต้องใส่หวานเยอะกว่านี้แล้วมันใส่น้อยไปนิดมันก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แบบนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้า